โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในด่าน No Mercy นะครับวันนี้ก็จะมา stealth ครึ่งหนึ่งแล้วก็มาบู๊ครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าด่านมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ โอเค เปิดมาก็ หากล้องวงจรปิดสามตัวนะครับ แล้วก็ยิงภายในเจ็ดวินะครับ แนะนำนะครับเอาเซตบู๊มาเลยนะครับ แต่ว่าขอให้มีปืนเก็บเสียงสักกระบอกหนึ่งนะครับ ไม่ต้องจัด build stealth มานะครับ คุณไม่รอดนะครับ ถ้าเกิดคุณมา Dead Sentence ด่านนี้ แล้วจัด build stealth มาไม่รอดนะฮะ โอเค โอเคครับ เรียบร้อย ระระหว่างนี้คือรีบกด F สั่งให้หมอบด่วนๆแล้วฮะ แล้วก็รีบวิ่งมาตรงนี้เลยฮะ มันจะมีคนวิ่งมากดปุ่มครับผม ต้องต้องรีบมาครับ ต้องรีบมา ถ้าเกิดใครมัวช้าอยู่ตรงนู้นเนี่ย มันจะมีคนวิ่งมากดปุ่มก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่สำคัญที่สุดคือไอ้ตรงนั้นนะ เพราะมันจะมีคนวิ่งมา ส่วนไอ้พวกนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ โอเค นั่งไป ต้องระวังฮะ แถวนี้อันตรายครับผม มัดได้มัดเลยครับ เออ นี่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 ไอ้ไอ้หมอนี่หมอนี่ หมอกับพยาบาลมันชอบวิ่งมากดนะครับ ฝั่งเนี้ย ส่วนที่เหลือไม่เท่าไหร่ครับผม โอเค เหลืออันนึงมามัดไอ้หมอนี่ฮะ อันตรายครับผม ใกล้ ปุ่ม ส่วนไอ้พวกนี้มันอยู่ใกล้กันผมไม่เป็นไรมาก เพราะยังไงเราต้องเดินมาบ่อยๆแล้ว โอเค แฮกฮะ ขยันกด F หน่อยนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้อัพเอ่ออะไรนะ Stockholm Syndrome มา ส่วนใหญ่เขาจะชอบเอาเลื่อยมากันใช่ไหม แต่ว่านั่นแหละเรามาได้ Sentence one down นะครับ ด่านนี้มัน มันสุดจัดนะครับ บอกเลยมันโคตรสุดจัด โอเค อย่าลืมรับสายด้วยนะฮะ ระหว่างที่คุมประชาชนเราก็ต้องคอยกดรับสายด้วยนะครับ เพื่อทำให้มันเนียนนะครับ เพื่อให้ ไม่เกิดสิ่งผิดปกติขึ้นนะครับ เตือนอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าฆ่าประชาชนนะครับ สักคนเดียวนะครับ ตอนที่คุณยัง stealth อยู่นะครับ โอเค รอก่อนฮะ มันต้อง สักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันจะให้เราหา paper หาพวกกระดาษหาเอกสารนะครับ ตอนนี้ก็กด F จนเมื่อยมือแล้วฮะ มาแก โอเค ตอนนี้หาไฟล์ได้แล้วฮะ โอเค มันจะเป็นพวกกระดาษพวกนี้แหละฮะ อยู่ทั่วหมดแหละ แนะนำนะครับ <laughs> ไม่ไม่ต้องหาแบบมัวแต่หามากนะครับ วิ่งไปกลุ่มประชาชนก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีอยู่ทั่วนะครับ กระดาษเนี้ย คือจะวิ่งไปคุมประชาชนตรงไหนมันก็มีนะครับ โอเค โอเคครับ วิ่งไปฝั่งนู้นบ้างดีกว่านะครับ เพราะว่าเราห่างหายกับพวกมันไปนาน เดี๋ยวมันจะคิดไม่ซื่อ ยัง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ มันมีทั่วฮะ ไม่ต้องห่วง เอ๊ะ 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 อ๋อ คนออกมาจากลิฟต์ โอเค ตรงนี้มีที่แท่นผสมนะครับ ถ้าเกิด ในระหว่างนั้นก็เอาเลือดมาผสมได้นะครับ มาอีกแล้ว ขยันโทร โอเคครับ ได้แล้วครับ เอ่อ ส่วนถ้าเกิดใครอยากจะถามว่าผมใช้ perk อะไรนะครับ ใช้ skill แบบไหน ใช้เซตอะไร รอท้ายคลิปนะครับ ผมจะเอาไปอธิบายให้ฟังท้ายคลิปเนาะ เอ่อ ส่วนระหว่างตอนนี้ก็ดูผมเล่นไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ เอ่อ อยากจะให้ดูตอนเล่นตอนที่เรา alert ไปแล้วด้วยนะครับ เพราะว่า เอ่อ จะได้ดูเป็นแนวทางว่า perk ที่ผมใช้เนี่ยมันเอามาเพื่ออะไรนะครับ อันนี้ขยันโทรจัง จะพูดเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าด่านนี้ยากจริงนะครับ One Down Sentence เนี่ย <laughs> One Down Death Sentence คือมันยากจัดๆนะครับ เพราะว่ามันไม่รู้ดิ ผมผมว่ามันยากมากอะ่ะ มันก็เลยแบบจัดบิวที่มันค่อนข้างจะยังไงอะเอาตัวรอดนะครับ มันเป็นบิวเอาตัวรอดครับ เป็นบิวถ่วงเวลานะครับ ไม่ได้กะมาฆ่านะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าคนที่เล่นด่านนี้ส่วนใหญ่ก็คงไม่กะจะมาฆ่าอยู่แล้วมั้ง ถ้าเกิดเล่น Death Sentence One Down เนี่ยโอเคครับ ปืน ดี แอล ซี ใหม่นะครับ แล้วก็ปืนไฟ เอ่อ เอ่อ เดินมา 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 เนี่ยมันก็เดินมาฮะ ไม่ต้องห่วง โอเค เรียบร้อยฮะ เอ่อ เดี๋ยวขอเติมกระสุนก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนบวกจริงๆจะไม่มีเวลา เพราะปกติเราจะไม่ค่อยได้มาอยู่แล้วครับผม แถวๆนั้นนะโอเคครับผม ก็ไปเป็นหมอกันนะครับ เออ ผมลืมพูดไปเลยฮะ เมื่อกี้เนี่ยวาง เอ่อ เซนที่กันไปแล้วนะครับ พวกประชาชนมันจะไม่เดินนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเกิดวางป้อมปืนปลอมๆไปเมื่อไหร่ก็สบายใจได้ โอเคผม เราจะปลอมเป็นหมอกันนะครับ ตรงนี้เอ่อกดผิดฮะ เอ่อเร่งเสียงกดผิด คือที่ผมกดผิดนี่คือโปรแกรมอัดมันมานับตรงนั้นพอดีนะฮะ ตรงตั้งค่าพอดี ตรงนี้ต้องเร่งเสียงและ
Welcome.
ตั้งใจฟังนะครับ
Let's start the round.
ฟังพยาบาลคนนี้ ส่วนตัวผมไม่ใช่คน
First,
เอ่อ เก่งอังกฤษ
let's look at isolation B.
เลยนะครับ แล้วก็ฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องด้วยนะครับ แต่ก็วิธีการฟังก็ไม่ยากครับผม ตั้งใจฟังเขาก่อน นะครับ
This man collapsed during his morning jog. We found traces of fugu neurotoxin in his blood. He is also suffering from leukocytosis.
Toxin blood ฮะ อันนี้อาจมีโอกาสใช้สูงนะครับ
This is severe sepsis, no doubt. His resting heart rate is one thirty.
เออมันจะมี มันจะมีพูดอยู่ไม่กี่คำนะครับ ที่คุณคิดได้เลยก็คือ toxin blood นะครับ กับเอ่ออะไรโคม่านะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็น toxin blood นะครับเลือดมีพิษ
This man seems to be suffering from a severe type of food poisoning.
ก็แน่นอนครับวิธีการดูสายก็ให้
We detected abnormal levels of histamines in his blood, but haven't identified the allergen yet.
ดูจากเส้นสาย ไฟมานะครับ แล้วก็มาตัดนะมันจะอยู่ ตรงแต่ละห้อง
His resting heart rate is as high as a hundred and rising steadily.
อันนี้เป็นห้องสีเหลืองครับผม โอเค รีบเลยฮะ จังหวะนี้ตอนที่การ์ดยังไม่ spawn พวกตอนที่พวกทหารยังไม่ spawn ฮะ เอามาใส่ฮะ แล้วก็ไปหยิบอันต่อไปไปใส่ต่อ รีบๆใส่ไว้หลายๆอันนะผม เพราะว่าเวลามันจะมีเครื่อง fail ไง เราจะได้มีโอกาสที่จะได้เร็วขึ้นเนาะ แล้วก็ ถ้าที่ผมรู้มันจะมีเครื่องไกลๆอยู่อีกที่หนึ่ง นะครับ หรืออาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้ เพราะผมไม่ค่อยเล่นด่านนี้เท่าไหร่นะฮะ ผมเห็นเห็นอยู่สามจุดเนาะ โอเค ห้องนี้ฮะ ใส่ไว้ก่อนฮะ ตีตีตีแบบนี้คือมันไม่ได้นะครับ มันเสียนะครับ ก็ต้องรอ cooldown เครื่องก่อน ส่วนมันจะมีดังอีกแบบหนึ่งก็คือดังแบบผ่านนะครับ ก็จะเป็นดังอีกแบบหนึ่งเนาะ ใส่ใหม่ฮะ รู้ตัวว่าเป็นอันตรายกดใช้เลยฮะ ไอ อันนั้นนะไอคิงพินนะ โอเค ทางนี้ผมเดินบ่อยนะครับ ก็เลยไอ้นี่เนี่ยเสียงเสียงอย่างนี้ฮะ เสียงอย่างนี้แหละได้แล้วฮะ พอเก็บมาแล้วคำเตือนเลยนะครับ อย่าล้มนะครับ ถ้าเกิดคุณล้มมีโอกาสที่คุณจะ หลอดแตกนะครับ แล้วคุณก็ต้องทำใหม่ โอเค ได้มาหนึ่งแล้วฮะ ได้มาหนึ่งแล้ว เอ่อห้องนี้เราก็มาบ่อยเนาะ เพราะฉะนั้นก็วางไปเลยนะครับ โอเค แล้วรอแฟลชหาก่อน ไปวิ่งฮะ ไปกดลิฟต์ เราไม่ค่อยได้บู๊ครับ เราจะเน้นวิ่งทำภารกิจอย่างเดียวเนาะ เอ่อ ปืนไฟนะครับ ใช้เผา พวกตัวที่ ในจังหวะที่เรากำลังอยู่ที่นะครับ จังหวะที่เราแคมป์นะ ส่วนตอนที่เราจะออกไปทำภารกิจให้ใช้เป็น เจ้าตัวระเบิดไฟฟ้าเปิดน้ำร่องไปก่อนนะครับ แล้วก็วิ่งออกไป โอเค อันนี้ อันนี้ไปได้อยู่ฮะ โอ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้อย่ายิง อย่ายิงลงพื้นนะฮะ โอ้ ล้มไปที ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร มียาอยู่ โอเค สายเพิ่ม เวรกรรมฮะ หลอดแตก <laughs> หลอดแตกหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้ อ๋อ ไม่แตกเว้ย ก็นั่นแหละฮะ หลอดมันมีโอกาสแตกสูงนะครับ ถ้าเกิดล้มบ่อยๆ เอ่อ เดี๋ยวสักครู่ฮะ ขอเตรียมตัวก่อน โดนตัดไฟ ตีตีตีด อ้าว แจ๋วฮะ ตอนนี้เสร็จสองแล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องการสองชิ้นเท่านั้นเอง ทีนี้ก็ไปเปิดไฟนะครับ แล้วก็ให้ลิฟต์มาเหมือนเดิม โอเค ขอกด skill วิ่งไปเลยแล้วกัน ห้องไหนวะ ห้องนี้ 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 โอเค อ่า เออ ผมลืมจับเอาตำรวจมาเป็นพวกเลย เอาซะหน่อย เอาซะหน่อย โอเคฮะ เดี๋ยวรอเกาะรีแล้วก็รอพร้อมก่อนนะครับ เดี๋ยววิ่งออกไป โอเค โอเค กดลิฟต์ กดลิฟต์ โอเค เผาฮะ ไม่ต้องโผล่ออกไปมากนะครับ ไม่ต้องเสนอหน้ามากนะครับ โอเค เอ่อ นะฮะ ยิงหยอดเว้นช่วงนะครับ เว้นไว้ให้มันสตันก่อน แล้วก็ค่อยยิงหยอดใหม่ โอเค ไม่ต้องโผล่หน้าไปมากครับผม ให้บอทรับหน้าที่ไป ตอนนี้เราจะโดนดันแล้วเราต้องรีบไปนะครับ ต้องรีบออกจากที่นี่ โอเค มาพักก่อน พักก่อน ไปต่อไม่ได้ฮะ คือเมื่อกี้เนี่ย บูลโดเซอร์มันดันมานะครับ แล้วเราต้องรีบออกนะครับ เราอยู่นานไม่ได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนที่ โอเค นำร่องไปฮะ แล้วเราก็วิ่งเลย ต้อง ต้องย้ายที่บ่อยๆครับ อย่าแคมป์นานนะครับ เอ่อ ต้องรอลิฟต์ฮะ โอ้โห ดับไฟอีกอะ โอเคครับ นำร่องไปก่อน แล้วก็กด skill วิ่ง ไอโซนนี้ดีหน่อยครับผม คือโซนนี้มันไม่ค่อยมีคน spawn มาเท่าไหร่ ไหนๆก็มาแล้วก็เก็บกระเป๋ากระสุนแล้วก็ อันนี้ซะเลย โอเค ทีนี้ผมยังล้มได้อยู่นะ อ๋อ เก็บอันนี้ไปแล้ว แล้วก็ต้องมากดลิฟต์ใหม่ปะโถ โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร เราหลอดไม่แตกอะ ก็ดวงอะฮะคนดวงดีฮะ โอเคครับ เออเดี๋ยวขอพักก่อน นะครับ <laughs> โอ้ยโอ้ย ก่อนจะออกไปไหนนะครับเตือนไว้เลยนะครับรอ Kingpin ก่อนนะครับ จะวิ่งไปทำอะไรก็ช่างรอ Kingpin ก่อนนะครับอย่าออกจากที่ cover จนกว่า Kingpin จะ cooldown นะ เพราะไม่งั้นเราจะไม่รับรองความปลอดภัย โอเค ไม่น่ายิงเลย <laughs> นึกว่าจะเยอะกว่านี้ เชียบก็แคมป์ด้วยปืนไฟไปก่อนเนาะ โอเคเดี๋ยวเอาตำรวจเป็นพวกฮะแต่ต้องรอจังหวะก่อนนะครับจะวิ่งไปสุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนเดดวิดไม่ได้นะ เห็นไหมวิ่งออกไปเมื่อกี้ยังเกือบตายเลยฮะ โอเค เปิดงานนะครับแล้วไปครับ เปิดงานนี่ไปไปเอาไอ้นั้นนะ คือแบบต้องใช้อันนี้เลยนะครับในการจะโผล่หน้าไปแต่ละทีเนี่ยต้องสตันมันก่อนนะครับ อย่าวิ่งไปทะโลโถทีมแบบเฉยๆนะครับคุณจะโดนยิงแล้วคุณอาจจะไม่ได้กลับมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสตันมันก่อนนะครับจะเผาหรือจะช็อตจะอะไรก็ได้นะครับ เฮ้ยเฮ้ย อืม เลเซอร์ เผาฮะแล้วก็ออกพอครับแค่นั้นพอ โดนชิวดันข้างหลังไม่ดีนะต้องรีบไปเผามันก่อน เราเราเราโผล่หน้านานไม่ได้ครับ โอเคมาแล้วมาแล้ว โอเคหนึ่งหลอด เดี๋ยววิ่งเอาไปเอาเอาข้างนอกอีกหนึ่งหลอดครับผมเดี๋ยวขอเปิดด้วยไฟฟ้าก่อน นะครับ โอเคเป็นไงล่ะ <laughs> โดน Cloaker เตะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ Cloaker เตะไม่นับนะครับ เพราะมันไม่นับว่ามันเราล้มเนาะ โอเค นี่แหละเราวาง first aid ทิ้งไว้เยอะฮะ เดี๋ยวรอจังหวะนะครับรอ skill cooldown แล้วออกไปเลย เอ่อแป๊บนึงฮะ โอเคไป โอเคครับเรียบร้อยนะครับสองหลอด ทีนี้ก็รอบอทมา โอเค ไม่เป็นไรฮะจังหวะนี้ถ้าไม่ผ่านก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วฮะก็แค่รอบอทมาเข้าลิฟต์ โอเค ท้ายคลิปฮะ perk ท้ายคลิป perk ท้ายคลิป ถ้าใครอยากได้นะครับ อ่า ตอนนี้ผมเลเวล แปดสิบเอ็ด นะครับ แปดสิบเอ็ด นะ ไหวอยู่นะครับ ส่วน คุณผู้ชมอาจจะเลเวลร้อยอยู่แล้วนะครับ ก็คงจะสบายๆนะครับ perk เหลือไปอัพ perk อื่นอยู่แล้วเนาะ ไม่มีอะไรทำ แต่พูดตามตรงเลยนะว่าผมดวงดีจัดๆนะครับ คือล้มสองทีหลอดไม่แตกเลยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ โอ้โห สุดยอดมาก นี่เป็นผ่านครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะ เพราะผมแทบมันจะไม่เล่นด่านนี้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยฮะ No Mercy One Down Death Sentence ครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวพาไปรับชม perk กันเลยก็แล้วกันเนาะ อ่าโอเคครับผมนี่ก็จะเป็น perk ที่ผมใช้ในการเอาตัวรอดในด่านนี้นะครับ ต้องบอกตามตรงเลยว่ามันเป็น perk ที่ใช้เอาตัวรอดอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เอาไปบู๊นะครับ เพราะว่าด่านเนี้ย มันเป็นด่านที่ค่อนข้างยาก ไม่ใช่ค่อนข้างนะต้องพูดคำว่ายากมากเลยแหละ ถ้าเกิดจะเล่นบู๊นะครับ แบบหัวกะโหลก Death Sentence One Down เนี่ย มันยากครับบอกเลย ถ้าเกิดคุณคิดจะเล่นบู๊ในด่านนี้บอกเลยว่าไม่ได้ฮะ ก็ปืนทั้งหมดเป็นปืนถ่วงเวลาทั้งหมดนะครับ ปืนรองก็เป็นปืนไฟนะครับผม ก็เอามาเพื่อ เผาศัตรูที่เป็นโล่กับ ศัตรูทั่วไปนะครับ ที่ผ่านทางเข้ามาแล้วก็จะเผาเพื่อที่จะให้มันติดแอนิเมชันไฟไหม้นะครับ เพื่อหยุดหยุดการเคลื่อนไหวของมันนะครับ ถือว่าเป็นปืนถ่วงเวลาทั้งนั้นแหละ อันนี้ผมปืนของ ดี แอล ซี ใหม่นะครับ ปืนจิวเฟงนะ จิวเฟง นี่ก็จะเป็นปืนยิงลูกระเบิด สามารถปรับแต่งเป็นอันนี้ได้นะ เป็นระเบิด เป็นลูกกระสุนที่ยิงระเบิดครับ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย แต่ว่าผมไม่ได้แต่งนะครับ ผมใช้เป็นอันดั้งเดิมของมัน อันดั้งเดิมของมันก็คือจะเป็นกระสุนสายฟ้านะครับผม ก็มันยิงได้สองนัดนะครับ ถ้าถามว่ายิงไงก็กดเลขสี่นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ปรับอะไรนะ เออ เป็นก็จะเปลี่ยนโหมดเป็นกระสุนสายฟ้านะผม ถ้าเกิดกดเลขสี่อีกทีก็จะเป็นกระสุน Assault Rifle นะครับ ก็อันนี้เป็นระเบิดไฟฟ้าที่ระระระยะแบบไกลมากนะครับ ระยะมันจะกว้างนะผมระเบิดไฟฟ้าอย่างที่ทุกคนก็รู้ดีกัน แล้วมันก็ยิงได้สองนัดนะครับ แล้วก็อัตราการเก็บกระสุนไม่แย่เลยครับผมเดินไปเก็บกล่องกระสุนเดี๋ยวก็แป๊บเดียวก็ได้แล้วฮะไอ้เจ้าตัวลูกระเบิดอันเนี้ย ก็เลยเป็นปืนถ่วงเวลาที่ค่อนข้างดีนะครับ เวลายิงก็ ยิงแบบ เอ่อเว้นช่วงครับผมไม่ใช่แบบยิงหยอดปังปังไม่เอานะฮะอันนั้นมันเอาไว้สำหรับ skill Bullet Storm นะครับที่กระสุนไม่มีมันหมดแต่ว่าอันเนี้ย เรามีกระสุนมีมันหมดไงฮะเพราะเราต้องใช้ item อื่นนะครับ ให้ยิงเว้นช่วงครับผมพอมันช็อตปุ๊บเนี่ยเราก็เว้นก่อนรอให้มันหายช็อตแล้วเราค่อยยิงใหม่นะครับผม เราไม่ได้กะทำ damage ให้ตายนะครับเราแค่จะทำ damage แล้วก็ให้ มันติดแอนิเมชัน stun หรือไม่ก็เคลื่อนไหวนะครับผมจะนับรวมๆว่าเป็น stun นะผมถ้าเคลื่อนไหวไม่ได้ผมนับว่าเป็น stun หมดนะฮะ โอเค นี่นะฮะสองปืนนี้ในการ ช่วย ยื้อนะครับเป็นสายยื้อนะ อ๋อเกาะครับผมแน่นอนเกาะหนักสุดนะครับ วี ซี ที เลยนะครับ วี ซี ที วี อ่ะ ส่วน perk เนี่ย ส่วนตัวผมชอบใช้ Kingpin อยู่แล้วนะครับก็เลย เล่น Kingpin อยู่แล้วจริงๆใครจะเอา perk สายอึดๆ perk อื่นมาก็ได้นะครับอย่างเช่นเอ่ออะไรนะ Stoic นะครับ Stoic นี่เป็น perk โคตรเทพนะฮะแต่ผมเล่นไม่เป็นนะครับใครเล่นเป็นนี่คือเจ๋งมาก หรืออ่าถ้าจะให้แนะนำอีกอันนึงที่เป็นสายยื้อได้ก็ อันนี้ครับผมระเบิดควันนะครับ แต่ cooldown ค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ถ้าเกิดใครถนัดใช้อยู่แล้วก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะผมส่วนตัวผมถนัด Kingpin มากกว่านะผมอธิบายง่ายๆก็คือ Kingpin ก็คือกดใช้แล้วเป็นอมตะนะครับแค่นั้นเอง นะแล้วก็ cooldown สามสิบวินะครับผม cooldown มันก็ไม่นานไงแล้วแต่มันก็เป็นอมตะอยู่ได้พอสมควรอะอย่างน้อยก็ทำให้เราวิ่งไปวิ่งมาได้อะ อืมก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับการเอาไปยื้อในด่านนี้นะ แล้วก็ Anarchist ครับผมก็เป็นถือเป็นหนึ่งใน perk ที่โคตรอึดนะครับเรียกได้ว่าเป็น perk ที่โคตรอึดนะถ้าเกิดใครที่ปกติเล่น Anarchist อยู่แล้วก็เอาไปลองเล่นดูได้ครับผม นะแล้วแต่เลยใครถนัด perk ไหนเชิญเลยนะฮะ ด่านนี้ไม่แนะนำสาย rogue สายหลบสาย dodge ทั้งสิ้นนะไม่แนะนำเลยเพราะว่ามันเป็นด่านแคบนะครับ และความที่มันเป็นด่านแคบเนี่ยการ์ดมันจะกระจุกกันเยอะนะผมพวกตำรวจมันจะกระจุกกันเยอะแล้วเราจะวิ่งไปต่อไม่ได้ แล้วพอเราวิ่งไปต่อไม่ได้ปุ๊บเนี่ย ปัญหาที่ตามมาเลยคือเราจะโดนมันตันหน้านะครับแล้วเราก็จะลงไปนอนกองกับพื้นนะครับ ซึ่งมันไม่ work นะครับด่านนี้สายวิ่งยาวมานะครับ โอเคเราจะใช้เป็น First Aid นะครับเพราะว่า เราไปลง Death Sentence วันดาวนะครับ ซึ่งเรา down ได้ครั้งเดียวนะครับแล้วถ้าเกิดเราเรา down ครั้งต่อไปเราก็จะลงไปอยู่ในคุกนะครับอยู่ในคุก ก็เอานี้ไปครับผมเพื่อที่จะทำให้เราไม่ down นะครับเติมเลือดตัวเองตลอดเวลานะครับ แล้วก็เอาไปวางกับพงกับพื้นก็ได้ครับผม จุดไหนที่คิดว่าเดินผ่านบ่อยๆ เอาวางไว้ก่อนก็ได้ เผื่อเราวิ่งมาแล้ว เออเราเกิดพลาดล้มนะครับ อันนี้จะช่วยให้เราไม่ล้มนั่นเอง โอเค skill bot ครับผม เอ่อ inspiring ครับผม ก็เป็น skill ชุบของ bot เนาะ อืม แต่ว่าก็มี cooldown นานอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่นี้ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับผม อันนี้เอามาเพื่อที่จะให้เราเอ่อล้มปุ๊บแล้ววิ่งได้ต่อเนื่องนั่นเองนะครับ เอ่อ quick ครับผม ก็เป็น skill ที่ทำอะไรก็เร็วหมดนะครับ ที่ขึ้นเป็นนับวงกลมเนาะ ง่ายๆ อันนี้ก็เป็น skill ที่ยิงเจาะเกราะได้นะครับ เจาะเกราะพวกตัวเป็น shield เนี่ยมันโอเคอยู่แล้วนะครับ ส่วนปืนก็ใช้เป็นปืนแบบเดียวกันหมดเลยนะครับ อันนี้ช็อกโกคิวแนะนำมานะครับผม ก็ผมก็ทำตามนะครับ แล้วมันก็ work นะครับ work ดี อ่า ส่วนข้างล่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill ที่ทำให้เรามี stamina นะครับ ไอ้มันก็จะเหมือนกับ skill ของสายวิ่งอะฮะ อันแรกอะสาย dodge นะครับผม ที่วิ่งอึดขึ้นนั่นแหละ แล้วก็วิ่งได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ครับผม เนี่ยแต่เราต้องใส่เกราะนะครับ โอเคมันก็จะคล้ายๆกันแหละนะ เป็นสายวิ่ง เพราะว่าถึงแม้เราจะเล่นเป็นสายแท้งเนี่ย แต่ว่าเวลาเราจะวิ่งไปหลบไปอะไรเงี้ย เราต้องใช้ความเร็วนะครับ โอเคครับผม skill นี้ก็จะเป็นเพิ่ม armor มา สามสิบ นะครับ แค่นั้นเองเนาะ ส่วนนี้ผมเอาเป็น reload กระสุนเร็วมานะครับ เพราะว่าปืนเรามันค่อนข้าง ถ้าเป็นปืนไฟอะมันค่อนข้าง reload นานครับ แต่ว่าถ้าเป็น Assault มันไม่นานหรอก แต่ว่าหลักๆ เราจะใช้เป็นปืนไฟนะครับ ส่วนเวลาเราจะวิ่งออกไปข้างนอกเนี่ย เราจะใช้เป็นปืนระเบิดไฟฟ้าเปิดนำร่องไว้ก่อนนะครับ ก็คงจะได้เห็นกันในคลิป เพราะว่าผมจะเอา <laughs> ไออันนี้มาไว้ท้ายๆนะฮะ โอเคครับผมก็มาในส่วนของ skill point กันนะครับ Mastermind ครับผมแน่นอนว่าผมเล่นเป็นสาย First Aid นะครับ ก็จะเน้น First Aid มาเต็มที่เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ ส่วน Controller เนี่ยก็แน่นอนครับว่าขึ้นโจ๊กเกอร์มาแล้วก็เอา skill นี้นะผมนะที่จะทำให้จับตำรวจมาเป็นพวกได้สองคนนะครับ เอามารับตีนนะครับ เอามาถ่วงเวลา แล้วก็ส่วน Partner in Crime นี้ก็เป็นอัปเอทเลยนะครับ ก็คือทำให้ไอ้ตำรวจที่เรามาเป็นพวกเนี่ยอึดขึ้นนะครับ แล้วเราก็วิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับ Hostage Taker ครับผมเหมือนเดิมครับ เป็นรีเลือดนะครับ เอทเลยนะครับ เพราะว่าเเราจะมาหวัง Kingpin รีเลือดตลอดเวลาเนี่ยมันไม่ได้นะครับ เพราะเราต้องใช้ Kingpin ในการอมตะทำ object นะครับ ใช้อมตะไปวิ่งส่งของเก็บของอะไรอย่างนี้นะครับ เราจะเอามาใช้รีเลือดไม่ไม่ไม่ได้ครับผมด่านนี้ Influencer ครับผมก็แน่นอนครับสายแทงนะครับ อันนี้ก็ เอ่อเกาะรีเร็วขึ้น สิบห้า นะครับระเบิดแฟต ได้รับผลน้อยลง เจ็ดสิบห้า อันนี้ก็ยิงหัวได้เกาะ ยี่สิบ นะครับ ในระดับ Ace เนาะมี cooldown สองวินะครับ Shock and อ่าอะไรเนี่ย <laughs> เออเอาเป็นว่ามันเป็น skill ที่รีเกาะเร็วขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ กระสุนของเราเนี่ยยิงแล้ว มีผลต่อโล่ด้วยนะครับ ก็คือทำให้มันเซนะครับ ใครจะอัพไม่อัพก็ได้นะผมเอาแค่ระดับแรกมาก็ได้ แล้วแต่แต่ ผมก็นั่นแหละผมอยากได้นะครับ แน่นอนนะครับผม Iron Man นะครับ เพื่อปลดล็อก skill เอ้ยไม่ใช่ปลดล็อก skill เพื่อปลดล็อกเกราะหนักสุดของเกมนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องอัพมาก็ได้ครับผม อ่ะมาที่สาย dodge กันนะครับของ Ghost เนาะก็อัพอันนี้ผมก็คือ วิ่งได้นานขึ้นนะครับผมแล้วก็ stamina รีเร็วขึ้นครับ แค่ basic ก็พอ parkour ผมก็แน่นอนว่าวิ่งเร็วขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ นั่นแหละอ่า มันจริงๆมันจะ วิ่งไป reload ไปได้นะครับ อืมแล้วก็วิ่งไปทางไหนก็ได้ด้วยแต่จริงๆเราไม่ค่อยได้ใช้หรอกเราจะวิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ Silent Killer ก็อัพมาอันนี้ผมก็คือเกราะแตกแล้ววิ่งเร็วนะครับ แน่นอนเราต้องการนะครับ เพราะว่า เออเราเกราะแตกปุ๊บเราก็จะวิ่งเข้าไปแอบเลยทันทีนะครับ เพราะเราจะวิ่งอย่างเดียวทั้งเกม อันนี้ผมก็ basic นะครับ ตกเป็นเป้าน้อยลงนะครับ ให้มันไปยิง bot นะครับ อย่ามายิงเรานะ โอเค Fugitive ก็แน่นอนครับ แค่นี้พอ <laughs> แค่นี้พอครับ เพราะว่า perk ผมมันมันมัน ตอนผมอัดในเวลสามสิบเอเวลแปดสิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้แปดสิบสามแล้วนะ เพราะก็เป็นตอนเล่นจบมาแล้ว ก็อันนี้ผม ได้รับ damage จากประชิดลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ จริงๆ ใครจะอัพเป็น Ace หรือไม่ Ace ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็ Blood Hit แน่นอนครับว่าเอาไว้ช่วง ที่มันจนตัวจริงๆ เราจะได้ใช้นะครับ ส่วนใครที่ ตอนนี้เลเวลร้อยแล้วนะครับเลเวลร้อยอยู่แล้ว คุณจะไปอัพอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณเลยจะไปอัพ damage หรืออะไรก็ได้ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าเกิดคุณจะเล่น No Mercy นะครับ คือมันบู๊ไม่ไหวหรอกครับ มันยากครับ มันยากมาก ก็ใครจะเนี่ย อันนี้ก็ได้ครับผม เนี่ย ที่ทำให้เราเพิ่มการล้มได้หนึ่งครั้งก็ได้นะครับ จาก one down ใช่ไหมเราล้มได้ครั้งหนึ่งแล้วครั้งต่อไปเราติดคุก อันนี้ก็จะช่วยได้นะผมก็คือเราจะล้มได้สองครั้งนะครับ แล้วก็ติดคุกนะ แล้วเวลาที่เราใช้ด็อกเตอร์นะครับ มันจะไม่ได้กลับไปเป็นหนึ่งครั้งเหมือนใน one down ปกติ มันก็จะรี skill นี้มาด้วยนะผม ก็คือเราจะล้มได้สองครั้งทั้งเกมเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นอะไรที่ก็เหมาะนะครับ ซึ่ง ในคลิปผมไม่ได้อัพเพราะว่า perk ยังไม่ถึงนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีก็แน่นอนว่าจัดเลยครับผม ใครที่เลเวลร้อยต้องมี skill point เหลือเยอะอยู่แล้วนะครับ เอ่อเนี่ยพวกนี้ก็ได้ครับผมเนี่ยสายเอาตัวรอดนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ เพราะด่านนี้คุณต้องเอาตัวรอดครับ ไม่ใช่ไม่ใช่สู้ครับ เนี่ยสายเอาตัวรอดครับผมลุกขึ้นมามีเกราะมีเลือดเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยเชิญเลยนะฮะ โอเคผมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะผมส่วนใครที่มี skill อะไรในดวงใจอยู่แล้วที่มันคอยช่วย support ก็ หามาใส่เอาเองได้ครับผมบอกเลยว่าบู๊ไม่ work ครับ เอาตัวรอดก็พอนะผมด่านนี้ โอเคฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ หรือว่าใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ลองไปดูคลิปอื่นๆดูก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจ สำหรับวันนี้ผม Stealth Boy ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ